ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะ
อ๋อซื้อมาไปทำงานที่ไหนจ้ะ
อ๋อ
ซื้อมา
ซื้อมา
ทำบุญลูก
อ๋อค่ะ
ทำบุญเนาะ
นี่คุณยายก็ขนของนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องปิงปองนะคะได้
เป็นไงบ้างครับ
เดินทางไปซื้อของนะเพื่อนำมาทำบุญให้น้องนะคะ
ครับไปเซ็นเอกสารส่งเลยต้องเซ็นแบบ
ไปเซ็นเอกสารมานะคะ
ไปเซ็นเอกสารที่ตกค้างที่เราไม่ได้เซ็น
คุณพ่อของน้องก็ เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ หลังจากออกเดินทางตั้งแต่ เช้าๆนะคะ <laughs> ก็ซื้อของเนาะมาเพื่อจะเตรียมงานนะคะ
ไอ้รอก่อน
นี่ก็ กลับมานะคะ เอาเอกสารนะคะ ที่ตกค้างเนาะ วันนี้ก็วิ่งทั้งวันเลยนะคะ จนค่ำเนาะ พ่อของกับแม่ของน้องปิงปองนะคะ อ๋อค่ะแม่
ข้าวยาย
กินนะ ไอ้กำน้ำที่ส่งมีแล้วนะ
คุณยายคุณตาก็ต้อนรับดีนะคะเนาะให้
โอ้ก็นายนั่งกันอยู่
เรียกต้องเรียกกินทานข้าวทานน้ำตลอดเลยนะคะ
กำลังส่งอยู่
กับข้าวไม่ให้ขาดเลยนะคะ แล้วก็น้ำเนาะ
ของบริการ หน่องลูก ไอ้อัน ซื้อมาเขาย้อยมาแต่น้อยแต่น้อย
อ๋อ
จะเอากำเดียวมัน เอาขึ้นประจำ
อ๋อค่ะ
ก็ต้อง
ขึ้นประจำ
ปรึกษาก่อนเนาะว่าจะมีใช้อะไรบ้างเนาะเผื่อซื้อมาทับซื้อมา
เจ้า เออ
คนกันอะไรประมาณนี้
ซื้อคนกันบ่ได้
ซื้อมาซ้ำกัน
ต้องทยอยซื้อนะคะ
ซื้อมาทางนอก น้องนั่งถึง
ก็คงจะใช้เวลาอีกสัก พักนะ
ค่ะค่ะ
จะได้ร่างของน้องมาบำเพ็ญกุศล
<laughs>
วันไหน
เดี๋ยวเราก็จะ รอดูนะคะว่าจะได้ รับร่างของน้องปิงปองนะมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านวันไหนนะคะเนาะ เดี๋ยวก็ต้องรอฟังข่าวนะคะ รอเนาะ รอฝั่งของเจ้าที่เนาะดำเนินการทุกอย่างลงตัวก็น่าจะโทรมาให้ทางญาตินะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องปิงปองนะคะ เตรียมรับศพเนาะ หรือว่ารับร่างของน้องปิงปองนั่นเองนะคะ
ขอสัมภาษณ์
เดี๋ยวเรามาคุยกับพ่อของน้องปิงปองนิดนึงเนาะเพราะว่าวันนี้เห็นมี
ธุระ
เหตุการณ์แปลกๆเนาะตอนที่ไปทำธุระนะครับผมที่ สัมผัสได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวถามก็ได้
เอ่อ เราเริ่มกันดีไหม
อืม
นะเราไม่อยากให้เป็นแบบเรื่องมันนี่เป็นความเชื่อของส่วนตัวเนาะความ
เริ่มกันเองเลย ใช่ใช่ใช่
ใช่
เชื่อของ บุคคลนะครับ คือ คุณพ่อเล่ามาเมื่อสักครู่คือว่าคุณพ่อไปทำธุระมาเกี่ยวกับน้องเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
ความรู้สึกของพ่อ เมื่อสักครู่คุณพ่อพูดถึงว่าน้องไปด้วย
ครับความมีความรู้สึกว่าน้องติดตามไปด้วยนะ เพราะว่าพอนั่งคุยกันในรถ3-4 คนกับพี่ชายแล้วก็ แฟนพี่ชายแล้วก็ผมกับแฟน ไปด้วยกันก็นั่งคุยกันไป มันก็มีกลิ่นมาจะมีกลิ่นโชยมา
อืม
ทีแรกก็คิดว่าเอ้ากลิ่นอะไรใครทีแรกแฟนพี่ชายทัก แต่ผมก็ไม่ได้กินนะก็ไปก็ว่าคุยกันเล่นไปขอโทษนะไปเหยียบอะไรมาหรือเปล่าประมาณนี้แหละ
อืม
ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งขับไปเรื่อยคุยกันไปก็เดี๋ยวก็มาอีกแหละ นะคราวนี้ก็พูดเริ่มพูดถึงมันละคุยไปคุยไปสักแป๊บหนึ่งก็จะมาเรื่อยๆนะ เหมือนกับรู้ว่าเหมือนกับมันเหมือนมันบอกมาด้วย
นี่
ก็ไปไอ้อะไรนะไปสั่งเป็นดอก
หญ้า หญ้าหลายหญ้าโพสต์
ที่ประดับไอ้ตามเดี๋ยวรอน้องมาแล้วล่ะ
โพสต์รูปเขาขึ้นมาก็อยู่จังหวัดน่าน
ครับรอประดับโลงประดับอะไรให้สวยงาม
ดอกไม้พวกเนี้ย
โพสต์รูป
ครับครับ
ดอกไม้ดอกอะไรที่ประดับ
กลุ่มเขาขึ้นมา
ครับ
เกี่ยวกับ
ครับผมก็เดินออกมาดูดเอาดูบุหรี่แล้วกันเดินมาก็มีกลิ่นน้องก็ตามมา
จัด อืม
ครับแล้วก็พอขากลับมาก็มี
ตามเรามาด้วย
มาเรื่อยๆครับผมแต่ว่าจะระยะห่างนะ มาพอคุยกันไปคุยกันมาก็เริ่ม คือ พูดเล่นกันไปแหละก็เหมือนคุยหยอกน้องเล่นไปเรื่อยพอ
ครับ แต่ก็ได้กลิ่นตลอด
ครับสักพักหนึ่งเหมือนมันรับรู้มันคุยเหมือนกับว่ามันไม่พอใจไปว่าอะไรมันเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็มาอีกแล้วเนี่ย
เหมือนเรา อ๋อ ครับ
พอพูดถึงอะไรที่ว่าเหมือนน้องไม่พอใจอะไรก็จะมีกลิ่น แต่ว่าพอจะกลับบ้านมาก็หาย
ถ้าทางหน้าไปนี่คนพูดทางข้างนี่ก็เล่าพูด
คือ คุณพ่อวันนี้อ่ะเราเท้าความว่าน้องได้ตามพ่อไปแน่นอน
ครับครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้ที่พ่อไปคือพ่อไปเซ็นเอกสารที่ยังตกค้างอยู่เกี่ยวกับ
ครับครับใช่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 
รับน้องกลับบ้านเราเนี่ยนะ
คือไอเอกสารตัวเนี้ยคือว่า
เนี่ย เป็นลูกพี่ลูกผู้เดียว
ทำทุกๆอย่างแบบว่าทั้งที่เอารับตัวน้องไป
แล้ว
ชันสูตรหรือว่าเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ครับ
ครับแล้วก็เซ็นเอกสารเพิ่มเติมเพื่อจะนำตัวน้องกลับบ้าน
เออยัง
ครับแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ รูปพรรณสันฐาน DNA
ครับครับอันนี้พวกนี้ดีเรียบร้อยนะครับ
อ่า ตรงหมด
ตรงแล้วใช่ไหม
ตรงทุกอย่าง
ตรงทุกอย่าง
แล้วก็รอยที่ว่ามีการสักยันต์มี เขาเรียกว่าทุกอย่างที่พ่อ รู้ว่าน้องมีจริง
ครับ
แล้วตอนครั้งแรกที่ เจ้าหน้าที่มาถามคุณพ่อไม่ยอมบอก
ตอ
เพราะว่าเพราะอะไรครับ
นไม่เจอตัวน้องผมไม่บอก
เพราะอะไรครับ
เพราะผมคิดว่าถ้าบอกไปแล้ว คือความคิดส่วนตัวนะ
อ่ะ
คือถ้าบอกไปแล้วก็
เขาจะไปทำ
ถ้าเกิดผมพูดไปอาจจะมีข่าวเล็ดลอดออกไปจะมีคนเอาไปทำแบบ
ว่า
อะไรมา หลอกเราก็ได้ทำให้เราตกใจก็ได้ เหมือนเราไปปล่อยข่าวแบบ
อ๋อ เหมือนที่โอนเงิน
ที่ว่า ใช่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 
เหมือนที่เปิดบัญชี
ครับครับครับปล่อยข่าวเท็จอะคือว่านำปล่อยสื่อเท็จอะ
คุณพ่อ ครับ
ใช่แล้ว
คุณพ่อก็เลย
เก็บไว้
ไม่บอกดีกว่า
ไม่บอก
ตัดสินใจไม่บอกใครเลยจนกว่าจะเจอร่างของน้อง
ครับ จนกว่าจะเจอร่างของน้องครับ
พอเจอร่างของน้องปุ๊บคุณพ่อก็เลยตัดสินใจที่ว่า
ไม่บอก
ยังไม่บอก
ให้เขามาถาม
ให้เขามาถามเลย
ว่าน้องมีรอยสัก
จุดนั้นไหม
ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีตรงนี้ใช่ไหม
ก็เป็นตรงที่เรา
ใช่ที่เรารู้
แล้วก็ขนลุกเลยเนาะ
<laughs> ครับ
ผมขอถาม
พอ อ่ะถาม
นิดนึงครับ
ครับ
แล้วส่วนเรื่องที่มีคนปลอมไลน์มานี้เจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้างครับ
คือ อันนี้คือว่าช่วงนั้นมันกำลังชุลมุนอยู่นะครับแต่ว่าผมก็
อ๋อ
ไม่ได้โอนอะไรให้เขาหรอกเพียงแค่เช็คดูว่า
อ๋อ
เนี่ยชื่อของใคร
อืม
แล้วก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่เขา ลองเช็คดูว่า เลขบัญชีของคนชื่อเนี่ย
ครับ
มาจากไหน
อืม
ครับรู้อีกทีนู้นมาจากทาง ภาค และทางกรุงเทพทางใต้นู้นแหละ
โอ
อื้ ม มาไกลเลยเนาะ
ครับแต่ ผมพูดเลยนะคุณทำอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเช็คไปจริงๆอ่ะแล้วเอาคุณมา ถ้าเกิดคุณอยู่ในขบวนการนะคุณ
ครับ
เสียหายโดยไม่รู้ตัวนะ
ใช่
แต่ว่าอันนี้ผมเจาะไม่ถึงที่สุดเฉยๆผมแค่อยากจะรู้ว่ามันเป็นของใคร
ครับแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่เขายังคงหาตัวคนนั้นอยู่ไหมครับตอนนี้
คือไอ้ตัวนี้ประเด็นนี้ผมไม่ได้สนใจเพราะว่าผมไม่ได้เอาเรื่องอะไร
อ๋อ อ๋อ
แต่ผมถ้าดูอยู่ก็ผมขออย่าไปหาทำเถอะ
เนาะอย่าทำอีกเนาะ
ครับอย่าทำอีกอย่าทำอีก
ครับผม
มันบางครั้งบางทีเงินแค่เล็กน้อยจะทำให้ชีวิตคุณพังนะ
ครับ
อ่ะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการรับศพของน้องปิงปองมานะครับเขา
ต้องรอทาง
ประมาณ
โรง
พิสูจน์หลักฐาน
พยาบาลเชียงใหม่
ครับว่าจะพิสูจน์หลักฐานเสร็จเมื่อไหร่
ครับ ว่าโอ ครับเอาทางไปเลยน่าจะมีรถทางนู้นเขามาส่ง
เอามาส่งเลย ประมาณกี่วัน ประมาณได้ไหม
น่าจะไม่พรุ่งนี้ช่วงบ่ายก็ วันมะรืน
เช้าโอเค
ครับเพราะว่าผมขอให้ช่วยผม
ก็
ให้ไวที่สุดเพราะว่า
ครับ
ผมกลัวจะไม่ทันผมบินครับเพราะบินกลับผมอยากจะทำบุญให้ลูกผมก่อน
ใช่ครับ
อ๋อ
ตกลงคุณแม่ได้กลิ่นบ้างไหม
<laughs> อันนี้คือความเชื่อความเชื่อส่วนบุคคล
ความเชื่อจริงๆความเชื่อที่ไม่ถ้าไม่เชื่อก็ไม่จริงๆนะครับมาใช่ไหม
ครับ
มาจริงมาจริงมาจริงคุณแม่ก็บอกว่ายืนยันนั่งรถไปด้วยกันได้กลิ่น
สี่คน
ได้กลิ่นทุกคนใช่ไหม
ครับ
ได้กลิ่นหมดเลย
นี่
ยังคุยกันยังฮากันอยู่ในรถอยู่เลย
นี่นะ แม่นะ นี่
อืม
แม่เขาเป็นลูกสาว
ลูกสาวเดียว
ลูกสาวผมแต่ผมไม่รักเท่าหลานสาว
ลูกสาวเดียว
เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ห้ามไอ้ห้ามกับลูกอันนี้เล่าอู้อันนี้เล่าอู้ว่าผมรู้
อ่ะส่วน
แต่ว่าห้าคนเดี๋ยวจะห้าใครเห็นเนี่ยมีแหลนละ
อืม
อ่ะนะครับส่วนที่หลายๆคนเนาะเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือพ่อยิ้มแย้มอะไรต่างๆเนี่ยคือพ่อมีเหตุผลของพ่อเนาะที่ไม่นั่งเสียใจอะไรประมาณนี้เนาะ
ในใจ อืม
เสียใจแล้ว
คือถ้า
ครับผม
ในใจต่างหากเลยนะ
ผมเสียใจไปแล้วผมไม่ลุกสู้แล้วใครจะมาดูแลครอบครัวผมนะ
ครับผม
นี่นะครับ
ถ้าผมล้มไปแล้ว ผมจะช่วยอะไรใครได้
เดี๋ยว เดี๋ยวนักข่าวครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันมีเรื่องหนึ่ง เมื่อก่อนเลย ไอ้นี่ไม่ใช่ลูกสาวผม
เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ
ไอ้
เอาดีๆนะออกข่าวนะผมปิดแล้วเดี๋ยว
ไม่ เดี๋ยวอ๋อครั้งนี้มันไม่ใช่ลูกสาวผมเขาเปลี่ยนแล้ว
อ๋อเป็นหลาน
อ๋อ
แลกกันแลกกัน
ไม่เขาเปลี่ยนแล้วเป็นลูกสาวของพ่อ คนนี้ไอ้นี่มันเป็นลูกชายผม
แลกกัน
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เขาเปลี่ยนกันแล้วเขาเปลี่ยนกันตั้งแต่แม่เขายังไม่ตายเขาเปลี่ยนไป
สลับ กัน
เอาสมบัติให้ใคร
ครับผม
นะ
สมบัติให้ใคร
มามีไข่แล้วแบบเนี้ย
สมบัติที่ของพ่อเมียมีให้ใคร
ของพ่อเมียใช่ไหม
ครับ
เอ้าใครเป็นลูกชายล่ะ
เดี๋ยว
ใครเป็นลูกชายมันก็คนนั้นแหละครับ
ครับอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ครับพี่เดี๋ยวผมขอตัวไปแล้ว
ครับตามสบายครับพ่อ
จ้าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมขอบคุณ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะ
ก็เป็นความรู้สึกของ
เขาฝากไว้
พ่อกับแม่นะครับที่ว่า
ใช่ พ่อก็บอกว่า
ดีใจที่ลูกชายลูกสาวเนาะ
ทุกวันนี้นะครับผมก็เลย พยายามทำตัวให้ปกตินะครับไม่อยากไปนั่งเศร้าหรือว่า เสียใจเนาะเพราะว่า คิดซะว่าเผื่อลูกนะฮะน้องปิงปองดูอยู่ก็ ไม่อยากให้น้องต้องทุกข์ใจนะครับว่าการที่น้องจากไปแล้วพ่อกับแม่ญาติพี่น้องต้องมานั่งโศกเศร้าเสียใจนะครับก็อยากให้น้องเห็นว่าพ่อกับแม่ก็ปกติดีนะครับอยากให้น้องไป แบบสงบสงบเนาะนะก็เป็น คำพูดของพ่อก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายคลิปนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่พ่อกับแม่เนาะไปทำธุระนะครับวันนี้ไปเซ็นเอกสารอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ทุกๆครั้งนะครับที่พูดถึงชื่อน้องปิงปองก็จะมีกลิ่นนะครับกลิ่นของน้องลอยเข้ามา ซึ่งคนในรถทุกคนก็สัมผัสได้นะครับ แบบนั้นเนาะ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งพ่อก็ คิดว่าวันนี้น้องก็อาจจะตามไปทุกๆที่ที่พ่อไป
เอาตัวคนร้ายมาไม่ส่งผมหมอแนไม่ได้เลย
นะครับ ครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมก็เป็นข้อมูลใหม่ๆเนาะ ล่าสุดที่บ้านน้องปิงปองครับ สวัสดีครับ